หมอเบียร์ครับ มีคนไข้อยากให้สรุปคำว่า total course ให้หน่อยครับผม
โอเค คำว่า total ก่อนนะครับคำว่า total ในความหมายจริงๆคือคำว่าทั้งหมดหรือทุกอย่างงั้นจริงๆคำเต็มของอาการอัปเกรดชุดนี้ก็คือ total penile enhancement course ก็คือความหมายก็คืออัปเกรดทุกอย่างพร้อมกันทั้งหมดนะครับทำอะไรบ้างก็คือทำหัวให้ใหญ่ขึ้นทำลำให้ใหญ่ขึ้นทำให้ยาวขึ้นแล้วก็ทำให้อึดขึ้นถาวรและที่สำคัญสุดท้ายก็คือทำให้เขาเรียกว่ากลับมาแข็งขึ้นและเบิ้ลรอบได้พิเศษไงครับทั้งหมดจริงๆหรือยัง ซึ่งถ้าในตัวของตัวเขาเองเนี่ยก็จะมีคำถามตามมาเอ๊ะทำเยอะขนาดนี้ใช้เวลาทำนานไหมพักฟื้นนานแค่ไหนก็เอาเป็นโดยสรุปนะครับเวลาทำผ่าตัดเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับผมพักฟื้นจนถึงใช้งานก็อยู่ที่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเองจะเรียกว่าไงลองหาดูในรายละเอียดข้อมูล ในโลกก็ได้มีที่ไหนที่ทำได้ครบจบขนาดนี้เท่าที่ดูหมอว่าหมอหาตัวเทียบยังมีน้อยมากนะครับผมทีนี้โดยตัวของตัวเองเนี่ยหมอจะพยายามให้รายละเอียดมากขึ้นไปอีกก็คือว่าการทำเยอะขนาดนี้เนี่ยสิ่งที่หมอให้คือดูแลยุให้เขาเรียกว่าดูแลให้ง่ายที่สุดก็คือจริงดูแลไม่ยุ่งครับสองเรื่องของแผลเป็นเทคนิคที่พยายามทำและหลบแผลที่สุดจะเห็นว่าหลังทำมาเนี่ยสาวๆจับไม่ได้นะครับว่าอัปเกรดมาแล้วก็จะมีเรื่องของตัวที่เขาเรียกว่าตัวคลิปไทเทเนียมและต้องเป็นระดับพิเศษนะครับที่เหมาะสมเพราะต้องเข้าใจว่าตัวเรื่องของการทำ total course เนี่ยหมอจะมี concept การขลิบทั้งหมดเพราะว่าเราต้องการเหลือหนังในปริมาณที่พอดีเพื่อเวลาที่เราเติมฟิลเลอร์หัวและลำเนี่ยจะได้ทรงที่เซ็ตตัวอยู่ที่นั่นตลอดนะครับงั้นถ้าจะบอกว่าทำและครบจบทุกอย่าง ทำได้ครับ